โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้กับแม่ใหญ่จันดามาเกี่ยวข้าวตอนแลงพ่อแม่พี่น้องเลย มาเกี่ยวข้าวค่ะเกี่ยวตั้งนานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยบ่มีไผเป็นมือกล้องให้เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเกี่ยวข้าว ซ้ำสิซ้ำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยให้ลูกจะไผเป็นมือกล้องให้เนาะ เกี่ยวข้าวว่าแม่ใหญ่จันดาเฮ็ดหยังยามแลงเนาะแม่ใหญ่จันดาเกี่ยวข้าวเด้อ เอฟ ซี เอ้ยทุกผู้ทุกคน เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ฝากช่องเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยยังบ่ดงบ่ดังเนาะเปิดช่องใหม่ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข่าตอนแรงตอนเช้านั่น ก็เกี่ยวคือกัน อันนี้สิเกี่ยวตอนแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เป็นจังซี่แหละเกี่ยวเข่านี่แต่หญ้า เลือกเอา มีแบบนี้แหละมันบ่มีหญ้ามีบางนี่แหละ โอ้หญ้าก็พอ หญ้าหลาย ทางหลังเกี่ยวมาพุ่น เดี๋ยว เอฟ ซี เบิ่งก่อน มาดูเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนา เกี่ยวข้าวตอนแลง ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮ็ดไปซังอะเกี่ยวข้าวแดงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวหน้าแรงบ่แม่นเกี่ยวข้าวตอนแลงก็แม่นเนาะ จะไผเป็นมือโก้งให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่ค่อยงามมีแต่หญ้า เบิ่งนาทีมันเด้อ อ่ะมันเติบเถอะ อ่าต้องหญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หาพ่อแม่พี่น้องก็แบบที่อยู่บ่เนาะ <coughs> มีเสียงคือแฮมเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอไม่ใหญ่จะดาก็บ่ค่อยอยู่ดีไม่แห้งปานใดเนาะ เสียงก็บ่ค่อยดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงเข่า ตอนแรกแน่ จบสิ้นแล้วโอ้อันนี้ก็พอพรกันเนาะ อ่ะ ไปพูดบาทบอกเดี๋ยวได้ได้ ไปเก็บเข่าบ่ได้จักนาทีแล้ว มาลงมาแต่เว้นผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ โห ในหูเนี่ย นี่สิไปทางใดบาดสิไปเก็บเข่าบ่เจ้า
โชจะว่าจะไปใส่พุ่นหมึกแตงเขาก็สิไปเก็บข้าวแล้วบ่อยากเกี่ยวข้าวผู้เดียวแล้ววะหญ้าจับ
<laughs> มีแต่หญ้าติ นี่กะแม่ย่าก็สิไปใช้พุ่นหมักแตงพ่อแม่พี่น้องค่ะติดตามรับชมน้ำกันเนาะว่าแม่ใหญ่จันดาสิไป เฮ็ดเวียกอื่นต่ออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้พุ่นแหละวางป้าหมักแตงแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเคยทำเคยเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกจะไพ่เพิ่นก็สิไปเก็บข้าวน้ำ พ่อปู่เพิ่น พุ่นแหละน้ำแผ่นเพิ่นพุ่นแหละเนาะ เก็บข้าวใส่รถใส่ล่างผู้พ่อแม่พี่น้องยังกับหลายเพราะเท่าไรเนาะยังข้าวเจ้าเมื่อกี้ได้เนาะยังสามให้สี่ให้อยู่เนาะ ยังหลายให้อยู่พ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิไปเฮ็ดเวียกอื่นอีก ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮ็ดเด็บใส่พูนหมักแตงแล้วก็สิฮดฮดแล้วก็สิซักข้างต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจังนาที ตาม สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาม่วนน้ำกันเด้อกับแม่บ่าวฟ้าอานุช วันนี้มาถ่ายทงให้ทงนายามแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
Three Brother King.
อยากเดือมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ม่วนม่วนม่วนลายพ่อแม่พี่น้อง ว่าวันศิลก็เป็นวันศิลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่มือมือวันศิลกับพ่อแม่นพ่อแม่พี่น้อง วิทย์แล้ววิทย์แล้ว ม่วนตามทงให้ทงนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีคนมักม่วนอยู่บ่เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนามักม่วนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฒ่ามักเมาเด้อเตี้ยมักเมาเฒ่ามักม่วนไปมาชวนกับไปพ่อแม่พี่น้อง
N S V J.
ถ้ากระตาน้ำพ่อแม่พี่น้อง นี่คือกระตาเต้าน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปว่าเมาก็กินเลยพ่อแม่พี่น้องเมาแดดบ่แม่นเมาเหล้าเด้อบ่แม่นเมาเบียร์พ่อแม่พี่น้องเมาแดด